ทำเลยเวอร์เปียก มาเก็บน้ำจุบไว้ทำดีปลีดิ เฮ้ยเลยวะอ๋อเก็บดีปลีทำน้ำจุบ <laughs> แรงปิด ไอ้ กูหมอดูว่าที่ได้ลาบก้อนย่อย ก้อยกูนี่แหละ เฮ้แต่ว่ากูขับรถ ไปท้าใบห้าร้อยบนต้นใบหนึ่งปลิวคลิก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  ตึงไม่เอา เอาแล้วใจไม่เอาอะหมอว่ากูที่ได้ลาบก้อนย่อยถึงกูไม่เอาเล่นไปห้าร้อย โน่นกูไปเจอลอตเตอรี่ดู ตกรางวัลที่หนึ่งปิดเลย เอา กูขับรถลับไปแล้วใบห้าร้อยที่ปลิวอยู่ จวนไม่จวนแล้วไม่รู้ใครเอา พี่แรงคนเหยียดแม่มช่วยแล้วช่วยเลยช่วยซ้ำช่วยซ้อน ฮ่าย นัก ฮันแต่ แต่ว่านี่ทดทดลาทุดไปแลดวง ไปแลแล้วพึ่งหมอดูนู่มึงเอาต้องพึ่ง หมอว่ากูไปตามหมอว่าป้อมรวยต่อได้ หมอว่าเปลือ หมอว่ามึงยังจนเลยวะมึงแล ถึงกูว่าจนถึงไหนนักเขานี่ป้อมยังในบ้านหลังอาปืนกับปลายยันแล้วนึงอีจนว่านี่ไม่มีแล้วมึง เฮ้หมอวันจะตายเมนถึง กูเดินมาถึงมาตาแลนก้าวตัวมันเล่นลงรู ก็เล่นลงรูกูตอดตาตักอาอุดดูเล่น พออุดดูเล่นกูเล่นตัวปองเปล่าตีตาปลาต้องให้มันตกใจเลย พอมันตกใจมันถุงป้าตักอากูเหยียดเต็มเล่นก้าวปอ กูเอาปลาเย็นหยิกวัน หยิกหยิกมันเล่นจูนเข้ามาในปอนกูไอ้นางอาทิตย์กูจัดกับปลาเย็น ปลากูก็จูนห้าไม่ปอบต่างปลาต่างปลาต่างอาบจูนนี่ปืนนี่ลั่นมึงเจอไอ้แล้ว จูนต่างปลาต่างเล่นต่างปลาต่างอาบจูนจ้าดบอกแกว่าไอ้ มันจนจริงไม่รอต่อได้เหยียดแม่มันตีเหยอ้วกขึ้นนักทีชีวิต เฮ้ยบอบแล้วอยู่เกรงกูไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเก็บดีที่ทำน้ำจุบต่อไป เออเออทนไป